แต่ผู้ชายจะต้องการหน้าที่กรอบหน้าชัดๆก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีกรอบเท่าไหร่เนาะวันนี้ก็อยู่กับคุณพฤกษ์
ครับ
Triple P Review นะคะ
ครับผม กรอบหน้าเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอครับ
เออเพราะว่าความต้องการของผู้หญิงและผู้ชายไม่เหมือนกัน แต่ผู้ชายจะต้องการหน้าที่กรอบหน้าชัดๆ
ครับ
Ulthera เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมที่ออกแบบมาสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเรียกว่า Ultherapy For Men การยิงก็จะแตกต่างกันไปกับผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ
การออกแบบการวางช็อตต่างๆ ก็มีความสำคัญ เดี๋ยวเวลาเรายิง Ulthera เนี่ยเราก็จะยิงให้ตรงนี้ยกขึ้น แล้วก็เก็บตรงรายละเอียดตรงเนี้ยทำให้กรอบหน้าเนี่ยดูชัดมากขึ้น
สำหรับหนุ่มๆคนไหนนะครับที่อายุ สามสิบ บวกไปแล้วนะฮะหน้าเราจะคอลลาเจนลดลงแล้วนะครับ เราอยากหน้าเด็กเราอยากให้ผิวดูสุขภาพดีนะครับ อยากให้ดู firm เนี่ยก็แนะนำว่าให้มาทำ Ulthera ที่ TheWishClinic พัทยาครับ